โอ้ย เมื่อกี้เนี่ย เมื่อวานนี่วันก่อนนั่นนะฮะ เรื่องของคุณแฮงค์ สองแปดสี่หก ลุงก็อ้าวแล้วกัน อ๋อ พอเวลามาดูเนื้อในแล้วนะครับ ที่ไหนได้ คุณ user หนึ่งแปดหนึ่งโอเคนะเอาละ มาถึงคุณ user หนึ่งแปดหนึ่งแล้วนะครับ มันถ่ายทอดถ่ายเทมา ลุงก็เพลินไปกับลุง เพราะลุงมันอินไปทุกเรื่อง <laughs> ลุงเนี่ยมัน inner เข้าไปทุกเรื่องนะครับ ขอให้เข้าใจตรงนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เอาล่ะ ในเนื้อหาของ user คุณหนึ่งแปดหนึ่งโอ้ย ตัวเลขตั้งยาวเหยียด เอาแค่นี้ก็พอ อันฮัมดูริตว้าวเลย งานนี้ลุงยุ่งเลยนะครับ ภาษาเนี่ย ภาษาเป็นสิ่งความหมายเกิดความเข้าใจ ลุงไม่เข้าใจภาษาก็จึงไม่เข้าใจความหมายของภาษา นะตรงนี้ต้องอภัยให้กับลุงอย่างยิ่งนะครับ เอาเถอะลุงน่ารักมากเข้ารับอิสลามตอนนี้ยัง ไม่สาย กล่าว ซาฮาค่ะ หนึ่งครึ่งหนึ่งครั้ง อัลเลาะห์ เรื่องภาษาลุงไม่ถนัดนะครับ อัลเลาะฮอฟล้างบาป เหมือนกับเด็กแรกเกิดยิ่งใหญ่เหลือเกิน เหมือนกับเด็กแรกแรกเกิดอ๋อใช่ใช่ใช่เด็กแรกเกิดนี่ทำความสะอาดนะครับอืม โอ้ยโทษ เด็กแรกเกิดทำความสะอาดโอเคเข้าใจครับ นะ เอ่อการทำสะอาดที่ว่านี้ เด็กแรกเกิดทำความสะอาดจำได้นะครับคำเดียวเอาตัวนี้เข้ามา ขึ้นหิ้งแล้วก็นั่งนิ่งๆพิจารณาร่วมกัน อาบน้ำอาบท่าถูขี้ไคล ทำความสะอาดตัวนี้คือภายนอกนะครับ ถ้าเป็นภายในล่ะ จะทำความสะอาดอย่างไรเห็นไหมครับ มนุษย์มีภายนอกและภายในนะครับอย่าลืม ภายในก็คือเรื่องของที่เรียกว่าใจ เนื้อภายในเรียกว่าจิต นี่ภาษาหลงล้วนๆเลย นะเมื่อเข้าใจเรื่องกายภายนอก นะ จะไปมีอากัปกิริยา แสดงบทบาทอะไรต่างๆมันได้หมด นะ แต่ในความคิดภายในตัวส่วนตัว คิด เรื่องนอกตัว กับเรื่องในตัว นะการคิดเรื่องนอกตัวก็คือการเรียนรู้ทั่วไปรับรู้เรื่องศาสนาเรื่องสารพัดร้อยแปดพันประการที่เราเรียนเรียนอ่านมานะแต่ละคนแต่ละคนก็บรรจุมาที่แตกต่างกันแต่ภาวะในตัวต่างหากนะครับน่าจะมีความสำคัญยิ่งในกรณีนี้เพราะฉะนั้นในการชวนเข้า อิสลามเถอะลุงงอก ก็ต้องขอบในเบื้องต้น ครับขออนุญาตเพิ่มเติมมาว่า เหมือนกับลุงหงอกอ่ะอยู่บ้านลุงอะเนาะ จะเชิญชวนเข้ามาในบ้านลุง ลุงก็ต้อง ถ้ามันรกรุงรังสกปรกเลอะเทอะ คงไม่มีใครเข้ามาบ้านลุงอะ ยิ่งทุกวันเนี่ย เราถ่ายผ่านจอได้เลย <laughs> วิดีโอให้ดูในบ้านฉันเป็นงี้สมมตินะเห็นไหม อ้าวเอาเชิญมีอาหารหวานขาวให้กิน ว่าแล้วก็ดูถ่ายให้อาหารหวานขาวอ้าว ถ้ามันดูเรียบร้อยอาหารหวานขาวมาน่าอยู่น่ากินโอเค เราเชิญประกาศเชิญชวนทั่วๆไปแล้วก็มองเห็น ท่านเหล่านั้นเห็นก็อยากจะมารับประทานอาหารในบ้านของลุง ฉันไหนก็ฉันนั้นแต่ห้ามฉันจนหมดพรุ่งนี้เช้าใส่บาตรยามเช้าหน่อยก็ดีคือ ถ้าหากว่าอุปมาอีกอันนึงก็ได้ อย่างเช่นหนองน้ำเนี่ย นะสระน้ำกันแล้วกัน ถ้าน้ำมันสกปรกก็แปลว่าในบ้านสกปรก ในใจเรามันสกปรกทำนองเดียวกันครับท่าน คิดให้เป็น ในใจเรามันสกปรกคือไม่ดี บ้านเราสกปรกหนองน้ำมันสกปรกถามว่าปลาตัวนี้จะอยู่ในหนองน้ำนั้น ถึงแม้ว่าถูกขังมานานแต่เริ่มเกิดของปลาตัวนั้น มันก็อยากจะกระโดดหนีถ้ามันกระโดดออกไปได้โดยธรรมชาติของมัน เมื่อมันกระโดดไปไม่ได้โดยธรรมชาติก็เลยคลุกอยู่ตรงนั้นครับ ถูกขังด้วยนะครับ มนุษย์ ตีกรอบขังเลย ออกกฎออกระเบียบขังเลย นั่นนะครับสิ่งที่ต่อไปทำกับมนุษย์ไม่ได้ผมว่านะครับ ในเรื่องกรอบระเบียบ มนุษย์สัตว์โลกทุกตัวต้องการความเป็นอิสรภาพ ทุกชีวิตมีค่าเท่ากันนี่ภาษาลุง นะสัตว์ทุกตัวมีต้องการความเป็นอิสรภาพ มนุษย์ มันต้องยิ่งใหญ่กว่าอิสรภาพ เพราะฉะนั้นกฎระเบียบที่ผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าคนเกิดก่อนสั่งสมมากำหนดกฎเกณฑ์มาหนึ่งสามสิบห้าร้อยไปมากันดิ้นไปไหนก็ไม่ได้ระเบียบวินัยหมด จะแก้ผ้าเดินก็ไม่ได้ นะ